สวัสดีค่ะ อันนี้อีกคลิปหนึ่ง อีกมุมหนึ่งค่ะ แต่ยายจะเดินข้ามไปฝั่งโน้นนะคะ มาถึงตรงนี้ก็พอค่ะ ไม่ ไม่ไปไกล เมื่อก่อนตรงนี้เป็นเนวรานะคะ เนวราก็คืออนามัย แต่ตอนนี้เขาย้ายไปอยู่ในเมืองหมดแล้ว นี่หลานอยู่นอกเมืองนะคะ เมื่อก่อน ยายไปตรงนู้นไป นั่นน่ะที่ว่าต้นไม้สวยๆอะ แต่วันนี้ยาย ไม่ไปยายมาอยู่ตรงนี้นะคะ เอามาแค่นี้ก็พอ ยาย ได้ยินเสียงยายเดินไหมคะ ต้องใส่รองเท้าหนาๆค่ะ เมื่อกี้มันต้องเดินไปตรงโบสถ์ค่ะ มันจะมีต้นไม้สวยๆ ตรงนี้เขาตัดออกหมดแล้วนะคะ เขาตัดออกหมดแล้ว อันนี้ต้นกุหลาบนะคะ เขาตัดเพราะว่าเดี๋ยว เวลาหน้าร้อน นี่เขาตัดกันตอนหิมะลง พอหิมะละลายเดี๋ยวมันก็แตกขึ้นมาใหม่ค่ะ นี่ค่ะ อ๋อ ตรงใต้นั่นมันยังมีเห็ดอะไรอยู่ตรงนั้นขึ้น ยายก็ชอบดู ดูเฉยๆนะคะ ไม่ได้เก็บหรอก เห็ดเยอะแยะเลย นี่ อย่าว่านั่นเลยต้นสนยังเหลืองเลยเห็นไหมคะ มันมีหลายอย่างค่ะ นี่ค่ะ มีหลายอย่าง มันเหลือง อืม อืม ยายข้ามถนนมาฝั่งนี้นะคะ เดินกลับบ้านค่ะ นี่ ที่ตรงนั้นที่เมื่อกี้ยายถ่ายอะค่ะ ยายถ่าย นี่ค่ะ มันมีอยู่ค่ะ มี ยายยังตัดคลิปไม่เป็นเลยนะคะ ยาย เดี๋ยวก่อน อาจารย์หมอก็บอกให้โทรไปหา ยายก็ยัง ไม่นั่น เดี๋ยวหาเวลาว่างๆก่อนค่อยโทรไป ยายกลับไปบ้านก่อนไม่มีเด็กก่อนเดี๋ยวค่อยโทรคุยนั่นอะไร เพราะตอนนี้ เดี๋ยวนะคะ <chuckles> ยาย ยายถือ มันหนาวค่ะ เย็นมือ ค่ะ ยายเย็นมือค่ะ ยายเย็นมือ ค่ะ นี่ค่ะ มันน่าอยู่นะคะ เงียบๆสิ อืม เขาตัดต้นไม้หมดแล้ว เนี่ยบ้านเป็นหลังนะคะ บ้านเป็นหลัง เอ่อ อืม โรงเรียน ไม่รู้ เมื่อกี้หลานมันกลับมาอีกอะ ไม่รู้จะนั่นหรือเปล่าก็ไม่รู้ อืม หนาว หนาวค่ะ หนาว อืม อืม ยายมาถ่ายทางให้ดูเฉยๆทางแบบว่า ทางที่เขาเดินสัญจรอะไรกันอย่างนี้นะคะ ทางรถทางอะไรถ่ายหมู่บ้านให้ดูนะคะ หมู่บ้านที่หลานอยู่ค่ะ อีก อีกจังหวัดหนึ่งอ่ะ <coughs> แต่มันก็ไม่ไกลกันเท่าไหร่นะคะ จากที่ยายอยู่ จากที่ยายอยู่ อืม ขโมย อืม เขาก็เดินเขา เขาจะใส่เสื้อสีแดงกันนะคะ สีส้มสีแดงกันค่ะ เขาจะได้มองเห็นค่ะ รถจะได้มองเห็น แต่ยายใส่สีดำ <chuckles> อืม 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 นี่ค่ะ เดินกลับมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เมื่อกี้ยายเดินอยู่ฝั่งโน้นนะคะ แล้วถนนอยู่กลางนะคะ แล้วก็จะมีถนนคนเดินแบบนี้ค่ะ ถนนคนเดินแบบนี้ ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ยายก็อยากให้เดินไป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 ถ่ายตรง ตรงที่วันนั้นที่ยายไปยืนถ่ายตรงนั้นหน่อย อืม ค่ะ นี่ค่ะ อืม ไปตรงนี้ก็ได้ อืม นี่ นี่รถแบบนี้ <laughs> ดีจัง รถแบบนี้ เห็นไหมคะ สำหรับคนที่แบบว่า เดี๋ยวอีกหน่อยยายก็คงอย่างเงี้ยค่ะ